สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังแสงอาทิตย์ by ช่างเก็ตเชียงใหม่ วันนี้คือ EP สาม ของซีรีส์ระบบโซลาร์เซลล์แบบออฟกริด หลังจากที่ EP สอง เราได้คำนวณโหลดไฟฟ้ารายวันของบ้านสวนไปแล้ว วันนี้เราจะต่อกันด้วยหัวข้อสำคัญมากๆ นั่นคือการเลือกขนาดแผงโซลาร์เซลล์และแบตเตอรี่ให้เหมาะกับโหลดที่เราใช้งานจริง ก่อนที่เราจะคำนวณขนาดแผงและแบตเราต้องรู้ค่าพื้นฐานอยู่ สาม อย่างครับ หนึ่ง โหลดรวมต่อวันของเราหน่วยเป็นกิโลวัตต์ชั่วโมง สอง จำนวนชั่วโมงที่มีแดดเฉลี่ยต่อวันเช่น สี่ถึงห้า ชั่วโมง และ สาม ประสิทธิภาพของระบบโดยทั่วไปคิดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอมีตัวเลข สาม อย่างนี้เราก็พร้อมเริ่มออกแบบได้เลย เริ่มจากการคำนวณจำนวนแผงโซลาร์เซลล์ สูตรที่ใช้คือ โหลดที่ต้องการต่อวันหารด้วยกำลังแผงหน่วยวัตต์ คูณจำนวนชั่วโมงแดด คูณประสิทธิภาพระบบ สูตรนี้ใช้ได้ทุกระบบออฟกริด ตัวอย่างจากบ้านสวนของเรา โหลดรวมต่อวันคือ สี่พันเก้าร้อย วัตต์ชั่วโมง หรือ สี่จุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ถ้าใช้แผงโซล่าขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ แดดเฉลี่ยวันละ ห้า ชั่วโมง และคิดประสิทธิภาพระบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คำนวณออกมาคือ สี่พันเก้าร้อย หารด้วย สี่ร้อยห้าสิบ คูณ ห้า คูณ ศูนย์จุดแปด จะได้ประมาณ สองจุดเจ็ด แผง เพราะฉะนั้นเราจะปัดขึ้นเป็น สาม แผง เพื่อให้ระบบมีไฟเพียงพอไม่เสี่ยงไฟตกกลางวัน ต่อไปเป็นการคำนวณจำนวนแบตเตอรี่สำหรับเก็บพลังงาน สูตรคือ โหลดต่อวันคูณจำนวนวันที่อยากให้ระบบสำรองไฟได้ หารด้วยแรงดันแบตคูณความจุแบตคูณประสิทธิภาพระบบ ในตัวอย่างเดิม บ้านสวนของเราต้องการสำรองไฟ สอง วัน ใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สองร้อย แอมป์ โหลดคือ สี่พันเก้าร้อย วัตต์ชั่วโมงต่อวัน เอา สี่พันเก้าร้อย คูณ สอง แล้วหารด้วย สิบสอง คูณ สองร้อย คูณ ศูนย์จุดแปด คำตอบที่ได้ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ลูก เพื่อความชัวร์เราจะเลือกใช้อย่างน้อย หก ลูก เพื่อให้ระบบทำงานได้ดีทั้งกลางวันและกลางคืน คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ถ้าอยากให้ระบบเสถียรมากขึ้น ควรเพิ่มขนาดแผงโซล่าอีก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะแดดจริงในแต่ละวันไม่ได้เสถียรเหมือนตัวเลขคำนวณ โดยเฉพาะฤดูฝนหรือวันที่มีเมฆหนา การเพิ่มแผงจะช่วยให้ชาร์จเต็มเร็วขึ้น และลดความเครียดของแบตเตอรี่ในระยะยาว และนี่คือขั้นตอนทั้งหมดของการเลือกขนาดแผงโซลาร์เซลล์และจำนวนแบตเตอรี่ในระบบออฟกริด ถ้าคุณคำนวณโหลดถูกต้องตั้งแต่ต้น และเลือกอุปกรณ์ตามสูตรนี้ ระบบของคุณจะใช้งานได้จริง ไม่มีปัญหาไฟไม่พอหรือไฟตกตอนกลางคืนแน่นอนครับ ขอบคุณที่รับฟังและรับชม EP สาม อย่าลืมกดติดตามและติดตามตอนต่อไปนะครับ ตอนหน้าเราจะพูดถึง การเลือกอินเวอร์เตอร์และอุปกรณ์ควบคุมระบบโซลาร์เพื่อให้ระบบออฟกริดของคุณครบสมบูรณ์มากที่สุดครับ